สวัสดีครับเด็กๆ
สวัสดีค่ะ จำได้ไหมคะว่าพี่ๆชื่ออะไรเอ่ย
ผมชื่อพี่จีครับ
ส่วนหนูชื่อว่าหนูบีค่ะ วันนี้พี่มีนิทานสนุกๆมาให้เด็กๆรับชมกันนะจ๊ะ
อุ๊ยอยากจะรู้จังว่าเป็นนิทานเรื่องอะไรเอ่ย
เอ๊ะอยากรู้จริงเหรอ
อยากรู้จริงๆค่ะพี่บี
นิทานวันนี้มีชื่อเรื่องว่า เจ้าหมูหูหาย
อ่าเด็กๆอยากฟังหรือเปล่าจ๊ะ
อ่าถ้าอยากฟังแล้วงั้นเราไปรับชมนิทานกันเลยจ้า
จ้า
หมูตุ้ยเป็นเด็กเกเรชอบแกล้งเพื่อนๆ เวลาหมูตุ้ยเดินไปไหนต่อไหนก็มีแต่คนส่ายหน้าแล้วก็เดินหนี เพราะพฤติกรรมของหมูตุ้ยที่ชอบรังแกผู้อื่น อยู่มาวันหนึ่ง เจ้าหมูตุ้ยนึกสนุก จึงหาเรื่องแกล้งนกแก้วที่บินผ่านมา ทันใดนั้นเจ้าหมูตุ้ยหยิบก้อนหินปาใส่นกแก้ว จนตกลงพื้นดังตุ๊บ
โอ๊ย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 เจ็บจังเลย ทำฉันทำไมเนี่ย
ฮ่าฮ่าฮ่าก็เจ้าบินมาเกะกะขวางทางของฉัน ฉันก็เลยจัดการซะเลยนะสิ
แล้วเจ้าหมูตุ้ยก็เดินหนีไปอย่างไม่สนใจใยดีนกแก้วเลยแม้แต่น้อย
เจ็บจังเลยหมูตุ้ยแกล้งฉันทำไม
จากนั้นเจ้าหมูตุ้ยจอมเกเรก็เดินออก ไปที่ริมน้ำแล้วพบกับเจ้าปลาตัวน้อยแสนน่ารัก จึงนึกสนุกขึ้นมาทันที ทันใดนั้นเจ้าหมูตุ้ยรีบโน้มตัวลงไปพร้อมกับเอามือคว้าเจ้าปลาตัวน้อยเอาไว้ และโยนปลาตัวน้อยลงในน้ำอย่างรุนแรง
โอ๊ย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 เจ็บจังเลยฉันไม่ทำอะไรให้เธอเจ้าหมูตุ้ยเจ็บจังเลย
ฮ่าฮ่าฮ่าสนุกจังเลย ดูสิเจ้าปลาอ่อนแอมากๆเลย ไม่สู้ข้าเลยสักนิด
โอ๊ยเจ็บจังเลย
นี่แน่นี่แน่ ข้าจะแกล้งเจ้าให้แรงกว่านี้ ถ้ายังเจ้าต้านเจ้ายังพูดมากอยู่
โอ๊ยโอ๊ยเจ้าหมูตุ้ย
สัตว์ทุกตัว ต่างเอื้อมระอาพากันส่ายหน้าไม่ไหวไม่ไหว ไม่มีใครชอบและพอใจกับการกระทำของหมูตุ้ยเลย ร้อนถึงนางฟ้าหมาจูผู้อารีที่มองการกระทำของเจ้าหมูตุ้ยจากบนฟ้า
เจ้าหมูตุ้ยจอมเกเรหยุดทำแบบนี้นะ ต่อไปนี้ถ้าเจ้าแกล้งใครอีกข้าจะเสกเจ้า โอมนะมานะเมียงโอมเพียงโอมเพียงนกเอี้ยงเลี้ยงควายโอมนะมานะเมียงโอมเพียงโอมเพียงเจ้าหมูหูหาย ต่อไปนี้ถ้าเจ้าหมูตุ้ยแกล้งใครอีก หูของเจ้าก็จะหายไปทีละข้าง
เจ้าหมูกลับไม่เชื่อในสิ่งที่นางฟ้าหมาจูได้กล่าวไว้ และยังคงแกล้งเพื่อนต่อไป เมื่อเจ้าหมูตุ้ยเดินเล่นเข้าไปในไร่ของคุณลุงกระต่าย เจ้าหมูตุ้ยจึงนึกสนุกขึ้นมาทันทีว่า
ฉันหาอะไรเล่นดีกว่า อ๋อ นึกออกแล้ว ไปดึงแครอทในไร่ของลุงกระต่ายเล่นดีกว่า นี่แน่ นี่แน่ ฮ่าฮ่าสนุกจังเลย นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่
เมื่อลุงกระต่ายเดินผ่านมา
เจ้าหมูตุ้ย เจ้ามาทำลายไร่แครอทของฉันทำไม ฉันอุตส่าห์ปลูกขึ้นมา กว่ามันจะโตนะ แล้วมาปลูกอะไรตรงนี้ล่ะ ก็ฉันไม่ชอบกินแครอทนี่นา มันไม่อร่อย ฉันก็เลยดึงทิ้งซะเลย
คุณลุงกระต่ายเสียใจและโกรธมากกับการกระทำของเจ้าหมูตุ้ยที่มีนิสัยไม่น่ารักแบบนี้ ทันใดนั้นเอง หูของเจ้าหมูก็หายแวบทันใด เจ้าหมูตุ้ยตกใจร้องเสียงหลง เพราะหูของมันหายไปทีละข้าง จนตอนนี้หูของมันไม่เหลือเลยสักข้าง เพื่อนสัตว์ต่างๆพากันหัวเราะเยาะเย้ย ที่เจ้าหมูตุ้ยไม่มีหู
สมน้ำหน้าชอบแกล้งพวกเรานะ ใช่ใช่
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ นิทานของพี่สนุกไหมคะ แล้วในนิทานก็มีสัตว์มากมายเลย แต่เดี๋ยวเราเนี่ยจะไปเรียนรู้ถึงสัตว์ตัวอื่นในนิทานอีก ดีไหมคะ
ดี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 เราอยากรู้มากเลยว่าสัตว์แต่ละตัวเนี่ยมันชื่ออะไร มันอยู่ที่ไหน มันกินอะไร พาเราไปดูหน่อยสิได้ไหมได้ไหม
ได้เลยได้เลย งั้นเราอย่ารอช้ากันเลยดีกว่า งั้นเราไปกันเลย
สวัสดีเพื่อนเพื่อนจำพวกเราได้ไหม พวกเราเป็นตัวละครของเรื่องอะไรเอ่ย ใช่แล้วพวกเราเรื่องอะไร
เจ้าหมูหูหาย
เย้
ดีพี่เป็นหมู เป็นสัตว์เลี้ยง เลี้ยงเอาไว้เป็นอาหาร อาหารที่ชอบทาน ก็คือรำข้าวหรือว่าหยวกกล้วย บ้านที่พี่อยู่นะครับ อยู่ในคอก
สวัสดีเด็กๆ ส่วนพี่ก็เป็นปลา อาศัยอยู่ในน้ำ มีอาหารเป็นสัตว์ตัวเล็กๆ บางทีก็กินสาหร่ายกินพืช เป็นสัตว์เลี้ยงได้ด้วยนะ
สวัสดี เราคือกระต่าย เราอะอาศัยอยู่ในโพรง เราอะชอบกินผักผลไม้มากมาย และที่ชอบที่สุดก็คือแครอท
จิบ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 พี่เป็นนกนะเด็กๆ นกบินได้บินอยู่บนท้องฟ้า ชอบกินสัตว์และแมลงตัวเล็กๆ อาศัยอยู่ในรังทำรังอยู่บนต้นไม้
สวัสดี เราคือหมา อาศัยอยู่ในบ้าน ถ้าไม่เห็นเราอยู่ในป่า แสดงว่าเราอะเป็นหมาป่า และอาหารที่ชอบเราชอบทานหลายอย่างเลยทั้งข้าวปลา เราทานได้หมดเลย
วันนี้เราไม่ได้มาแค่ห้าตัวเท่านั้นนะ เราตัดตัวอื่นมาแนะนำให้เด็กๆได้รู้จักด้วย
เย้
สวัสดีจ้าเพื่อนๆทุกคน เราคือตัวอะไรรู้หรือเปล่า ถูกต้องแล้วเราคือสิงโตเจ้าป่าที่อาศัยอยู่ในป่า อาหารที่ฉันชอบนะ ฉันชอบกินเนื้อสดๆเลย แต่เราไม่กินเด็กๆนะ ไม่ต้องกลัวแล้วนะ และบ้านที่เราอยู่นะ เราอาศัยอยู่ในป่า และเรานะ ชอบนอนใต้ต้นไม้ เราอะจะบอกว่า เราเนี่ยปีนต้นไม้ได้ด้วยนะ และได้รอบคอที่อยู่ในคอเราเนี่ยนะ เราคือตัวผู้นะ ไม่ใช่ตัวเมีย อบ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 
อ่าเด็กๆ เราเป็นกบนะนี่ กบอาศัยอยู่ในน้ำก็ได้ อยู่บนบกก็ได้ เพราะว่าเราเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ อาศัยอยู่บนใบบัว เพราะตัวเราไม่หนักมาก เรากินอาหารเป็นแมลงตัวเล็กๆ อ่าแล้วมาเจอกันใหม่นะ
สวัสดี เราคือหมีแพนด้า เราชอบอาศัยอยู่ในที่หนาวๆ นู่นเลยที่ประเทศจีนจะเจอเราเยอะมากเลย แต่ถ้าใครไปไม่ถึงไปที่เชียงใหม่ก็ได้นะ เราก็อยู่ในสวนสัตว์ที่เชียงใหม่เหมือนกัน อาหารที่เราชอบกิน เราชอบใบไผ่มากๆเลย ถ้าใครแวะไปเที่ยวไปเยี่ยมเรา อย่าลืมเอาใบไผ่มาให้เรากินด้วยนะ บ๊ายบาย
สวัสดีเด็กๆ เราคือลิง เป็นสัตว์ป่า เราชอบห้อยโหนอยู่บนต้นไม้ อาหารที่เราชอบกินมากที่สุดก็คือผลไม้ต่างๆ แต่ที่โปรดปรานที่สุดก็คือกล้วย
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เด็กๆได้รู้จักสัตว์อีกมากมายเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นชื่อ ที่อยู่อาศัยและอาหารของพวกสัตว์ต่างๆ เป็นยังไงบ้าง สนุกไหมจ๊ะ
สนุกสนุกสนุกโอ้ขอบใจมากเลยนะที่ให้ความรู้เราเยอะแน่นขนาดเนี้ย
ไม่เป็นไรจ้า และเดี๋ยวครั้งต่อไปนะจ๊ะ พี่ๆก็จะมีคลิปสนุกๆ มาให้เด็กๆ ติดตามชมกันอีก อย่าลืมติดตามชมนะจ๊ะ
โอ้ยรอดูเลยนะเด็กๆจันเจ้าว่าเราจะเอาคลิปอะไรมาให้เด็กๆดูและกิจกรรมอะไรมาให้เด็กๆทำ วันนี้เราต้องลาไปก่อนใช่ไหม
ใช่แล้วจ้า งั้นวันนี้พี่ๆลาไปก่อนนะจ๊ะเด็กๆ บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย